บทดุอาขอให้รอดพ้นจากความตระหนี่และความขี้ขลาดและการทดสอบจากโลกนี้และหลุมฝังศพให้เราอ่านว่า อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลจุบนีวะอะอูซุบิกะมินัลบุคลี วะอะอูซุบิกะ มินอันอุรัดดะอิลาอัรซะลิลอุมุริ วะอะอูซุบิกะ มินฟิตนะติดดุนยาวะอาซาบิลกับริ ความหมายโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความขี้ขลาด และขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความตระหนี่ และฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์การที่ฉันนั้นจะถูกนำกลับไปสู่วัยชรา และฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากบททดสอบวิกฤตต่างๆของโลกนี้และการลงโทษในหลุมศพ นั่นเองนะครับเป็นบทดุอาอีกบทหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในเรื่องของการเข้าสู่วัยชราบททดสอบทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ความขี้ขลาดความตระหนี่ต่างๆมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ให้พี่น้องนะครับได้อ่านยามเช้าอ่านยามเย็นนะครับเป็นบทดุอาที่มีความสำคัญขอต่อชีวิตของเรานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ บททดสอบต่างๆวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งและบททดสอบที่จะเกิดขึ้นในหลุมศพนั่นเอง